สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็ มาอยู่กันใน ไอ ดี สามเหรอ ที่ตอนนั้นผมตั้งชื่อ ไอ ดี นี้ว่า ไอ ดี สาม ป่ะ คือ ที่จริงผมหายไปเนี่ยคือผมก็เล่นบ้างไม่เล่นบ้างนะครับ ไอ ดี นี้ก็เข้ามาเล่นเรื่อยๆแหละ แต่ว่าแบบ มันเกลือนะครับ มันก็เลยผมก็เลยแบบว่า มามาหายหายนะครับ แล้วก็เลย ไม่ได้เข้ามาเยอะเท่าที่ควรนั่นแหละนะครับ อ่า แล้วตอนนี้ก็ได้เข้ามาเล่นจริงๆจังๆก็เดือนนี้แหละนะครับ เล่นเดือนนี้จริงๆจังๆแล้วก็ เอ็นเดือนนี้มันแจกเยอะมาก ตรงที่ว่ามันแจกน้ำยาด้วยนะครับ แล้วได้อะไรเนี่ย ขอไปดูที่นี่เก้าดาวตัวแรกของ ไอ ดี ด้วยนะครับเนี่ย ร่างโคลนเหรอ ใช้ศัตรูเพิ่มได้ค่าเพิ่มขึ้น อ่า ไม่เอาครับ สวยครับ ร่างโคลนได้ร่างโคลนสวยงาม ผมคิดว่าผมจะปั้นตัวเนี้ย เอ่อ เก้าดาวแม็กนะครับ ถามว่าสล็อตผมอยากปั้นไหมอยากครับ แต่ว่า กว่าผมจะได้สล็อตแม็กอะมันนานนะ เพราะว่าตอนเนี้ย เอ่อ เดี๋ยวผมขอดูก่อนสี่ตัว โอเค เพราะว่ากว่าจะได้แม็กอะมันอีกนานครับ แล้วก็ เดี๋ยวเดือนนี้มันก็แจกกบเก้าดาวมาอีกเยอะครับ ผมจะได้หลักๆอีกสองตัวนะ ผมยังแลกไม่ครบเลยนะครับ เดี๋ยวให้ไปดูนะ เดี๋ยวขอลดแสงหน่อย พอดีมันกลางคืนแล้วนะครับ เพราะผมแลกไปแล้วเหรอ อ๋อ เหลือล็อกอิน กับเหลือภารกิจตรงนี้นะครับ ภารกิจตรงนี้ผมจะยังไม่ครบด้วย ดูดิ ทันไหมเนี่ย เฮ้ย ครบไปแล้วหรือเปล่า อ๋อ ยังนี่ไง ร้อยสามสิบ เหลืออีกตั้งสิบหกวันเนี่ย อีกตั้งครึ่งเดือนเนี่ยก็ทัน ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องรีบ ชิวๆนะ ชิวๆ เล่นเรื่อยๆ เอ้ย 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 อะไรอะ สยองนะ กบไม่ใช่หาง่ายๆนะ โอเค เดี๋ยวตัดมาตอนที่ผม ยัดเสร็จแล้วแล้วกันนะ แล้วผมก็ได้ตีบวกเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ โอ้โห กว่าจะตีบวกครบร้อยแปดสิบ Ranger ผมแทบหมดคลังนะครับ นี่นะ stat ก็เพิ่มขึ้นมาโคตรเยอะนะครับ นี่ pitcher มือหนึ่งนะ มือหนึ่งนะ แล้วผมใส่เกียร์แบบว่าดีสุดของผมให้เลยนะครับ สำหรับตัวนี้นะ ก็ยังเก่งแล้วก็โกงมากอยู่นะครับ ตัวนี้นะ ผมก็ให้เป็น tier S นะ ตัวนี้นะครับ ยกเลิก อันเนี้ย skill เนี้ยมัน เอ่อ ไม่ทะลุอมตะนะครับ น่าเสียดายมากเลย ถ้าทะลุอมตะจะโกงมากเลยนะครับ เนี่ย แต่อย่างเดียวไม่ทะลุอมตะ ไม่รู้ทำไมเกมไม่เขียนทะลุอมตะเนาะ skill นี้คือโคตรโกงนะดิ เพิ่มหลบแล้วก็ รี skill ด้วยอ่ะ โกงมากเลย ผมก็เลยปั้น max เลยนะครับ ตัวอื่นเนี่ยที่ผมไม่เลือกทำตัวพวกนี้ max เนี่ย ส่วนหนึ่งเนี่ยเพราะว่าเกียร์เนี่ยผมสุดด้วยนะ สำหรับเกียร์ช่องหน้าอย่างเงี้ย ผมสุดไง ผมก็เลยเลือกใช้ ไม่ใช่เลือกทำ Sally Pitcher Max นะครับ อัปเดตสักนิดนึงแล้วกันเกียร์ประมาณไหนนะสำหรับแต่ละตัวนะ อันนี้คือผมที่ผมเลือกใช้เนี่ยเพราะว่า ไอ้บาวเนี่ยผมเอาเอามันมาตายอย่างเดียวนะครับ คือออกมาตายอ่ะ ส่วนนี้ก็ให้มามาแบกนะ อ่าสำหรับตัวฟรีเล่นนะ ตัวชนผมมองว่าค่อนข้างน้อยนะทีมผมอ่ะ จริงๆก็น่าจะเปลี่ยนซากุระมิคุเป็นตัวชนแหละ แต่มันก็ไม่ได้มี collabo ดีๆอะนะ อย่างที่บอกว่าผมมันเกลือนะครับ ถ้าหาตัวชนดีๆก็อาจจะเอาเป็นตัวเมื่อกี้ก็ได้นะ ตัวชนเมื่อกี้แต่ ไอ้ธาตุไม้ตัวใหม่อ่ะ แต่ว่าไม่มีกบปั้นแล้วนะครับ หมดละ ไปปั้นฟิตแล้วนะครับ หมดตูด เนี่ยเสียดายอ่ะ ไอ้โบเนี่ยคือแบบ stat ไม่สวยนะ ถ้าเป็นต้าน skill ตรงนี้สวยเลย เป็นแม่นยำทักษะไม่ค่อยสวย นี่แล้วสล็อตตัวต่อไปที่ผมจะทำ max ไม่รู้จะได้เมื่อไหร่นะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็แบบ เอ่อ ยังไม่ได้แลกเลยอ่ะ เพราะว่า แต้มไม่พอ แลก โอเค ไป เดี๋ยวไปรีวิวกันใน stage หลักกันดีกว่า ไอดีนี้โอ้โห น่าจะเป็น ตัวแรกด้วยนะ จำเก้าดาว max ตัวแรกของไอดีก็พิเชอร์ไปเลย อยากแหวกต้องแตกต่าง เป็นไง อ่าเนี่ย นี่เอาพิเชอร์ตัวเดียวเลย ใส่เกียร์ขนาดนี้ ผมว่าเกียร์สุดนะ เมื่อกี้ แรกก็ ลดแรกแค่ช่องเดียวมันก็จะเยอะหน่อยนะ เก้าร้อย นี่รี skill ลบ skill นี่ก็ถึกมากนะครับ เอ้ย เอ้ย โดนลุมสกรรมยำตีน กำลังพูดเลยว่าถึกมาก <laughs> แต่มันยิงแรงมากนะทุกคน มันยิงแบบขี้หดตดหายอ่ะ ผมก็เพิ่งเคยลองมาเทสนะไอตัวเนี้ย เก้าดาวแม็กเนี่ย แต่บอกเลยว่ายิงโคตรแรงอ่ะ ดูดิ ผมว่ายิงแรงมากสำหรับสายว่องไวนะ ผมว่ายิงแรงนะ เทียบกับสายไหวพริบได้เลยอ่ะ แต่ว่าถ้าไปเทียบกับไอ้ ไอ้บาวอะไรนะ บาวสามทหารเสือ ผมว่าบาวสามทหารเสือแรงกว่านะ เออ บาวสามทหารเสือยิงแรงกว่า แต่นี้เป็นร่างแม็กด้วยนะ ที่ผมเทสตอนนั้นมันไม่ร่างแม็กอะ ไอ้บาวสามทหารเสือตอนไอดีบาเกีย รู้สึกไม่แม็ก แต่ว่าตัวเนี้ยมันแม็กนะครับ นี่คือสั่งได้ถี่เลยเนี่ย เพราะว่าเริ่มลดคูลดาวน์หรือว่าจะพลังโจมตีดี เดี๋ยวดูซิช่องกลางมีอะไรอ่ะ ไม่มีเลย เฮ้ย เดี๋ยวจะสี่ทุ่มแล้วก็จะได้อัพเกียร์ชิ้นนี้ละ อัพเกียร์ผมคิดว่าน่าจะเอาไปใส่ ตัวไหนดีอ่ะ นี่หรอ เดี๋ยวค่อยคิดแล้วกัน มา เฮ้ย เดี๋ยวผมไปซื้อขนเลยแล้วกัน ลวนละ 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 นี่ สามารถมาซื้อตรงนี้ได้นะทุกคน เดี๋ยวคิดก่อนแรก ตัวรีศักยภาพ ต้องเข้า ไป ทำไมผมจัดทีมอย่างนี้ครับเนี่ย เราลองใส่เป็นทีมอย่างนี้ดีกว่า ไอตัวนั้นไม่แม็กก็ดิ ผมใส่เกียร์งั้นๆให้มันแหละ ใส่ไว้ให้มันมี <laughs> นี่ พิชเชอร์ผมบอกเลย ยิงทีโอ้ยหน้าสั่นนะแม็กนะ มันก็จะยิงแรงหน่อย ยิ่งใส่เกียร์โดนด้วยมันก็จะแรงๆหน่อย แต่ว่าก็ต้องพึ่งตัวละอมตะนะ เพราะว่าน้องไม่ทะลุอมตะนะครับ ตอนแรกที่ผมแบบคิดอยู่ว่าเออ ที่ผมจำมันจำไม่ผิดคือมันไม่ทะลุใช่ไหม ก็เลยแบบว่า อ่านมันอีกรอบนึงนะ แล้วสิ่งที่ผมคิดมันก็ถูกนะ ผมจำถูกว่าไอ้บาง ไอ้น้อง อะไรไอ้ซัลลี่นี้มัน ไม่ทะลุอมตะ เดี๋ยวนี้คือตัวต้องมีฮารุอมตะนะทุกคน มันมันต้องชงเองกินเองได้อะ ไม่งั้นนี่คือแบบว่า เขาเรียกว่าไง ถ้าสมมุติว่าไอ้ตัวนั้นล้างอมตะไม่ถึงอย่างเงี้ย หรือว่ายิงอมตะไม่โดนอย่างเงี้ย ล้างอมตะไม่โดนอย่างเงี้ย มันก็ ยิงไม่ได้เลยนะเนี่ย เฮ้ยดูอมตะเนี่ย ยิงไม่โดนอะ damage มีแต่ว่าติดอมตะอย่างเงี้ย damage ที่เข้ามันก็ศูนย์นะ เดี๋ยวกลายเป็นศึกตัวบินไปแล้ว ลากโคนออกมาตายเลยครับ ยับยับ โอ้โห แป๊บเดียว แป๊บเดียว หลับเลย เจอตัวบิน ตัวผมก็มีสล็อตเนี่ย เอาบะทะลุอมตะ แล้วยิ่งถ้าสมมุติอะว่าตัวนั้นมันแม่นอย่างเงี้ย แล้วถ้าไม่มีทะลุอมตะอย่างเงี้ย มันก็ทำให้ดูเหมือนมันไม่แม่นนะ เพราะว่า มันติดไอ้ตัวที่มันไม่ไม่ไม่ให้ มันติดตัวที่มันอมตะอยู่ไง ตอนแรกมันอาจจะแบบว่าแม่น แต่ว่ามันไม่ทะลุอมตะ มันเลยดูเหมือนมันไม่แม่นนะครับ เออ เข้าใจฟีลปะ ประมาณนั้นเลย อย่างสล็อตอย่างเงี้ย มันทะลุอมตะแล้วคือมันแม่นเป็นทุนเดิมด้วยอะ แล้วมันกว้างมากอย่างเงี้ย มันก็เลยโกงมากเลยนะ เนี่ย เดี๋ยวตัวต่อไปในดีนี้น่าจะทำเป็นสล็อตนะ เก้าดาวแม็ก คิดว่าน่าจะได้ น่า น่าจะได้ภายใน สองสาม เดือนนี้แหละ ผมว่า เก้าดาวแม็กสล็อตเนี่ย ตามไป เดี๋ยวผมต้องไปแลกก่อน ไปแลกเก็บ เก็บไอ้ อะไรนะที่อัพอะ เพราะว่าเดือนนี้มันแจกเยอะมาก โคตรจะ easy ขอแค่ไม่มีตัวกันบินแล้วสบายอะ แล้วก็ตัวบินอีกอันหนึ่ง เผื่อตัวบินเขาแบบเวอร์ไง แล้วดู cooldown ผมดิ แต่ว่าแร่มันเยอะนะ เฮ้ยผมว่าผมสลับดีไหมเนี่ย เดี๋ยวคิดก่อน ถ้าผมสลับให้ไปฟรีเล่น ให้ฟรีเล่นใส่ เฮ้ยผมว่าน่าสลับอยู่นะ ได้แร่ลดลงด้วย ถ้าสมมุติว่าผมสลับ เดี๋ยวคิดก่อน มันจะไม่ได้ต้า skill อะดิ ต้า skill น้อง โอ้โห ไม่มีต้า skill เลยใส่อย่างนี้แหละ เออ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาตีต่อแล้วกัน น่าจะขึ้นทองหนึ่ง ได้อยู่ แล้วผมลืมเอามารับ ผมย่อยจุติไปโคตรเยอะ ไป โอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ละกันนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ถ้าใครที่อยากให้มาอัปเดต ไอ ดี นี้ต่อก็ ฝากคนไลค์หน่อยละกันนะครับ เดี๋ยวถ้าสมมติว่าไลค์เยอะเดี๋ยว มาทำเรื่อยๆละกันเนาะ ทีนี้ก็ กลับมาแบบเต็มตัว นะครับ พยายามจะพยายาม ลงแล้วกันเนาะ โอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วทุกคนสวัสดีครับ